งานแสดงช้างสุรินทร์ถือได้ว่าเป็นงานที่สำคัญของชาติอีกงานหนึ่ง เป็นการแสดงออกถึงวิถีชีวิตและวัฒนธรรมของคนกับช้างที่มีมาช้านาน จบจนปัจจุบันยังคงเป็นเมืองที่มีคนเลี้ยงช้างมากที่สุดในประเทศ จนได้รับการขนานนามว่า เมืองช้าง สำหรับการจัดงานมหัศจรรย์งานช้างสุรินทร์ปีนี้ จังหวัดสุรินทร์เน้นการจัดแสดงวัฒนธรรมประเพณี ส่งเสริมและอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมวิถีชีวิตคนกับช้าง จะปรากฏในฉากการแสดงช้างที่กำหนดไว้จำนวน 4 ฉาก หรือ 4 องค์ ประกอบด้วย องค์ที่ 1 กุยอาเจียงคนเลี้ยงช้าง เป็นฉากแสดงถึงวิถีชีวิตคนกับช้างของชาวกุย ตั้งแต่การจับช้างป่าแบบโพนช้าง หรือคล้องช้าง การฝึกและใช้งาน ซึ่งการจับช้างป่ามาเป็นช้างบ้าน ต้องอาศัยวิชาคชศาสตร์ ซึ่งเป็นวิชาที่ลึกลับ มีการผสมผสานระหว่างศาสนาพุทธ พราหมณ์ และผี โดยการเซ่นไหว้ผีประกรรมเป็นพิธีสำคัญ จนกลายเป็นความสัมพันธ์ระหว่างคนกับช้างที่ผูกพันกันเสมือนเป็นสมาชิกในครอบครัว องค์ที่ 2 การละเล่นของช้าง เป็นการแสดงความสามารถของช้างสุรินทร์ในการละเล่น รวมถึงความสามารถในการทำงานร่วมกับคนและควานช้าง การแสดงความสามารถของช้างประกอบด้วย ช้างเตะฟุตบอล ช้างชักเขย่อ ช้างรำวง ช้างเล่นฮูลาฮูป ช้างวาดรูป และช้างปาลูกโป่ง เป็นต้น องค์ที่ 3 กองทัพช้างประทายสมัน เป็นการกล่าวถึงอดีตเมืองประทายสมัน ได้รับคำสั่งให้จัดทัพสมทบเข้าไปปราบจลาจลในกัมพูชา เนื่องจากพระรามราชาพระเจ้ากรุงกัมพูชาที่ครองราชย์ที่เมืองประทายเพชร ได้รับการสนับสนุนให้เป็นกษัตริย์จากพระเจ้ากรุงธนบุรี ถูกปลงพระชนม์โดยขุนนางที่นิยมเวียดนาม ในการนี้ เมืองประทายสมันได้ตั้งกองคัดเลือกช้างศึก และฝึกช้างศึกที่ทุ่งมน ซึ่งปัจจุบันสถานที่ดังกล่าวอยู่ในพื้นที่อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ องค์ที่ 4 มหายุทธหัตถีแห่งอุษาคเนย์ กล่าวถึงการทำยุทธหัตถีของพระมหากษัตริย์ในอดีต และจะได้เห็นความยิ่งใหญ่ของการจัดกระบวนทัพในการทำสงครามดังกล่าว หากผู้ชมและนักท่องเที่ยวได้มาเที่ยวชมงานแสดงช้างจังหวัดสุรินทร์แล้ว ทุกคนจะได้เห็นถึงความสำคัญของช้างที่อยู่คู่กับแผ่นดินไทยมาช้านาน และได้เห็นถึงวิถีชีวิตระหว่างคนกับช้างของชาวกุย ตั้งแต่การจับช้างป่าแบบโพนช้าง หรือคล้องช้าง การฝึกและใช้งาน ซึ่งการจับช้างป่ามาเป็นช้างบ้าน ต้องอาศัยวิชาคชศาสตร์ ซึ่งเป็นวิชาที่ลึกลับ มีการผสมผสานระหว่างศาสนาพุทธ พราหมณ์และผี โดยการเซ่นไหว้ผีประกำเป็นพิธีสำคัญ จนกลายเป็นความสัมพันธ์ระหว่างคนกับช้างที่ผูกพันกัน เสมือนเป็นสมาชิกในครอบครัว จึงขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวและประชาชนทั่วไป ได้ไปเที่ยวชมการแสดงช้างของจังหวัดสุรินทร์ ระหว่างวันที่ 16 และ 17 พฤศจิกายน 2562 นี้ ที่สนามแสดงช้างจังหวัดสุรินทร์ อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์